สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับผม ครับคลิปนี้ก็มาพร้อมกับบรรยากาศ ดอกไม้สวยๆครับพี่น้องเนาะสวยๆดอกทานตะวันครับผม ครับชมดอกไม้ไปนํครับพี่น้องเนาะชมแนวทางตัวเลขไปนํครับผม คลิปนี้ก็มีแนวทางตัวเลข สองสำนักเด้อครับผมพี่น้องที่และท่านก็ ขอมาครับผม บ่ว่าจะเป็นเลขไม่น่าลงทุนครับพ่อบางพีครับพี่น้องเนาะหรือว่าเลขดับ สองตัวอ่าสอง สองตัวของเพิ่นนะครับพี่น้องเนาะ คือบ่มานำกันครับผมหรือว่าเป็นเลขดับ ตัวนี้แหละครับผมครับเมื่อวังหันกะ ถือว่าเอาอยู่เด้อครับพี่น้องครับผมเลขดับพ่อบางพีครับห้าเก้าเก้าห้าห้ามซื้อครับพี่น้องเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี มักก็คือจัดครับผมครับเพราะว่าเป็นเลขตัวเดียวครับแต่ว่าในส่วนตัว พ่อบางพีเพิ่นกับ อ่าบ่ซื้อครับผมเพิ่นคำนวณ อ่าเลขบ่น่าลงทุนครับพี่น้องเนาะ ห้าเก้าเก้าห้างวดว่าหันเอาอยู่ครับผม ครับแล้วก็อีกหนึ่งสำนักครับผมก็คือ เลขวิ่งคุณลุงลอตเตอรี่ครับพี่น้องเนาะเลขวิ่งคุณลุงลอตเตอรี่ครับงวดว่าหัน เพิ่นเข้าตะ บนเด้อครับผมล่างเพิ่นหลุดครับพี่น้องเนาะเลขวิ่งของเพิ่นครับ แล้วก็ไปลักลอยพร้อมครับผมเพิ่นให้วิ่งแปดกับสองครับพี่น้องวิ่งแปดกับสอง เข้าที่สองครับผม แล้วก็ เลขวิ่งล่างแปดกับสามหลุดครับพี่น้องครับผมครับ งวดก้อนนั้นๆรู้สึกว่าจะเข้าทั้งบนทั้งล่างครับผมครับนี่ก็เป็น แนวทางที่เผลอไม่ได้เด้อครับพี่น้องเผลอไม่ได้ครับผมสองสำนัก ครับคลิปนี้ก็ไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเนาะครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข อ่าสองสำนักครับผมบ่ว่าจะเป็นเลขดับพ่อบางพีครับผม แล้วก็เลขวิ่งคุณลุงลอตเตอรี่ ครับก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณ เทิงคุณลุงแล้วก็พ่อบางพีเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ เก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข วิ่งคุณลุงลอตเตอรี่กับเลขดับพ่อบางพีกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมมาที่ เลขวิ่งของคุณลุงลอตเตอรี่ก่อนครับพี่น้องเนาะครับผม นี่ครับผมงวดวังหันครับพี่น้อง งวดวันที่สองมกราคมหกสิบแปดที่ผ่านมาครับผม ครับ คุณลุงบนให้วิ่งบนคือแปดกับสอง วิ่งล่างคือแปดกับสามครับ เข้าบนครับพี่น้องเนาะไปลักลอย เลขออกสองศูนย์เก้าห้าหนึ่งครับผม มาตามกันต่อเลยครับผม คุณลุงเพิ่นส่งมาให้แล้วครับผม เลขวิ่งคุณลุงลอตเตอรี่ครับพี่น้องสิบเจ็ดมกราคมหกสิบแปดครับผม วิ่งบน แปดกับสี่ครับผม วิ่งบนแปดกับสี่ วิ่งล่างหกกับศูนย์ครับพี่น้องเนาะ วิ่งล่างหกกับศูนย์ นี่แหละครับผม บนเป็นบนล่างเป็นล่างครับพี่น้อง ว่าหันไปลักลอยสองครับผมวิ่งกับเทวมาครับพี่น้องเนาะ ครับ วันนี้บนแปดกับสี่ ล่าง หกกับศูนย์ แคปหน้าจอไว้เด้อครับผมครับ ต่อมาครับพี่น้องเนาะ เลขดับพ่อบางพีครับผม เลขดับพ่อบางพี ครับ พอบอกว่าหันห้าเก้าเก้าห้า ห้ามซื้อบนล่างครับพี่น้องเอาอยู่เด้อครับผมไม่มาครับพี่น้องเนาะ ครับ คือว่าเลขดับนี่บ่ได้บังคับเด้อครับผม ถ้าพี่น้องซี่มักก็เอาครับผม งวดนี้ครับผมสิบเจ็ดมกราคม หกสิบแปดครับผม เลขดับบนล่างพ่อบางพี เก้าห้าห้าเก้าครับพี่น้องเนาะตัวเดิมครับผมตัวเดิม บนล่างห้ามซื้อชอบก็จัดครับผม บนล่างห้ามซื้อชอบก็จัดครับพี่น้องเนาะ ครับ เพราะว่า เลขดับไม่มีในกองฉลากครับผม ครับ นี่ครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องจี้ อ่า มักน้ำพอก็คือ บ่ซื้อครับพี่น้องเนาะเก้าหาหาเก้าไปซื้อตัวอื่นครับผม ครับแต่ว่าถ้ามักครับเอาครับพี่น้องเนาะติดไว้น้ำจักหน่อย ตรงกับเลขความฝันทั้งสี่ครับผม ครับ นี่แหละครับผม ได้ตัวเดิมเด้อครับพี่น้องได้ตัวเดิมครับพ่อบางพี ครับ คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะได้เทิงเลขวิ่งแล้วก็ เลขดับครับผม แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง แล้วก็ คลิปต่อไปครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยมา ตามกันต่อครับผมสุดยอดเลขเด่นบนอีกหนึ่งเซียนครับผม อาจารย์แกลงละยองครับผม เลขล่างพลหลุดแต่ว่าเลขล่างไม่มาด้วยกัน ผ่านครับพี่น้องเนาะเอาอยู่ครับผม หรือว่าเลขเด่นบนต้องมา เขาเก่าครับผม แต่ว่าที่พี่น้องที่ล่อควายคือนี่แหละครับผม งวดก้อนนั้นเขาหกงวดนี้เขาเก่าครับผม บนอย่างเดียวเด้อครับพี่น้อง นี่แหละครับผมทีเด็ด อาจารย์แกลงระยองคลิปต่อไปครับพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลข วิ่งครับผม ของคุณลุงลอตเตอรี่ ครับวิ่งบนวิ่งล่างครับผมแยกชัดเจนเด้อครับพี่น้องบนเป็นบนล่างเป็นล่าง งวดนี้วิ่งบนแปดกับสี่ครับผมวิ่งล่างหกกับศูนย์ครับพี่น้อง ครับแล้วก็เลขดับพ่อบางพีครับผม ดับบนล่างห้ามซื้อครับผมชอบก็จัดเด้อครับพี่น้อง ตัวเดิม เก้าห้า ห้าเก้า ตัวเดิมครับผม ครับแล้วก็คลิปหน้าเจอกันครับพี่น้องเนาะกับอาจารย์แกลงและยองครับผมเลขเด่นบน สามตัวมาหนึ่งตัวครับพี่น้องถือว่าเด็ดครับผม ครับเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จิตทำข้อมูลนี้เด้อครับผม แล้วก็จะไปตามเลขพอนอนหน้าพร้อมครับพี่น้องเนาะ รวมไปถึงเลขเด่นบนเก่ามาเชียร์ครับผม มาผสมผสานประกบคู่กันให้พี่น้องเบิ้ง ครับเพื่อได้ สองตัวบนสามตัวบนครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับผม เอา ท้ายคลิปนี้ เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะ ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบแปด ครับผม ครับก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามา รับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์เด้อครับผมครับจังไดก็ขอให้ อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรง ครับตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกับมีโชคลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ